ไอ้พ่อ
ครับสวัสดีครับหมูหันครับ
พ่อ พ่อเนี่ยได้เกิดมาพ่อเคยเห็นควายตัวใหญ่วันนี้เคยมาพ่อควายแม่
เกิดได้ไงมาเนาะเกิดมาจนว่าปานนี้แล้วเขาก็ที่เห็นครับว่ามันควายเถิกเบื้องหน้าตำอิดครับ เออมาถามว่านี่นี่ละแม่มะลิพะนะ
ฮะ
เนี่ย
แม่กับพ่อ
มะลิ
มาลิ
มาเลยครับ
แมน
พ่อต้องถามมึงดูว่าเป็นลูกตัวใดพ่อ
ครับ ดูบอกไงนี่มันเป็นลูกตัวใดครับนายกครับ
ลูกลูกเก้าเจริญครับ กับแม่อันพรทิพย์ครับแม่มันก็เป็นเพชรอุดรไหมครับ
โอ้ ครับ โอ
แม่เป็นเพชรอุดรครับ
้
เป็นไงพ่อ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่อีหลีใหญ่โอหลอครับนี่จังจังจังบ่แม่นตัวกันครับ
นี่
นี่นี่เห็นตัวสดสดครับนี่
ไอเสียงไก่เป็นคนเตี่ยเล่นมาพ่อ
<laughs>
ครับกลายเป็นคนเตี้ยเลยครับเดี๋ยวกันกับบ่เห็นดอกคุณ
นี่มันใหญ่งามพร้อมแล้วครับ
ครับใหญ่งามครับ
มันใหญ่งาม
ไป
เป็นได้พ่อได้มามือนี่ได้มาเห็นความอลังการ
ครับอันนี้ติดท้องไปครับท่านนายกครับ
พอดีมันหลุดครับ
โอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้หมอบิ๊กมาเพิ่นตรวจท้องครับ
อืม
มันหลุดครับ ก็ต้องผสมใหม่ครับ
ครับ
เพราะงานชาติผมอาจจะอาจจะเอาไปอยู่ครับ
ครับ
งานกระเบงชาติครับ
เอาวันวันนี้นะผมขออนุญาตนะให้พ่อสิงเป็นคนถือเป็นคนจับควายได้พอเด้อ
อืมครับ ครับ
แสดงว่านี่เขาเจ้าเลี้ยงเชื่องครับ
ครับเลี้ยงเชียงครับพอจับได้ทุกตัวครับ
พ่อ เอาเขาโฮมซะ มันเสียฮ้อน
มาเขามาหุงลูกมา
ไปะนะครับ
อ่ามา
อ่าท่านนายกครับผมขออนุญาตถามเคล็ดลับนะครับเลี้ยงจังไหนควายยังตัวใหญ่จังสี่ครับท่านนายกครับ
จริงๆเราก็ ควายตัวนี้นะครับ
ครับ
ตามประวัติจริงๆนี่ผมซื้อเพิ่นมา
ครับ
นะครับซื้อพี่สุวิทย์พลาศักดิ์อยู่บางปะอินนะครับ
ครับ
พอดีก่อนหน้านี้เพิ่นก็ซื้อของผมไปจังซี่ไหมครับ
ครับ
ก็เลย เออพี่วิทย์ผมก็เลยขอซะตัวนี้เพิ่นก็เลยให้จังซี่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งผมก็ขายในลูกของเก้าเจริญชุดแรกไปขวัญใจมหาชนไปพร้อมจังซี่ไหมครับก็เลยอยากได้ของเฮามาสายพันธุ์เฮามาไว้แน่แล้วก็อยากมาไว้ควายสายตัวอื่นจังซี่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับคือคือคือความอยากนะครับแล้วบัดนี้ก็มาเลี้ยงผมก็เลี้ยงธรรมดาเลยครับมียาบำรุงนะครับ
ครับ ครับ
มียาบำรุงทำวัคซีนก็ธรรมดาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ผม ผมบ่ได้ห่วงเรื่องวัตถุดิบในการเลี้ยงในการดูแลจังซี่ไหมครับ
ครับ
อ่ามีถามว่ากินอาหารบ่กินล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าบ่ได้กินหลายจังซี่ไหมครับอาหารข้นไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่ คือพวกโปรตีนนะครับพวกอ่าในส่วนที่มันดีผมก็ใส่ไปอ่าพวกกากถั่วเหลืองสิไหมครับ
ครับ
กากถั่วเหลืองมันกระสอบหนึ่งเจ็ดสิบโลมันก็แพงนะครับมันรวมประมาณ
ครับ
สองพัน แล้วไหมครับ
ครับ
ในเวลานี้ก็ซื้อมันกินจังซี่ไหมครับแต่ว่าก็บ่ได้ให้กินหลายดอกครับแต่ว่าเฮาก็
อ๋อ
เฮาก็ตัวหนึ่งประมาณเจ็ดกิโลจังซี่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนที่ดีที่สุดเนี่ยคือ หญ้าแพงโกลา นะครับหญ้าแพงโกลา
ครับ
ผม
แพงกว่าลาแห้งบ่ครับ
ผมบ่เคยขาดครับแพงโกลาแห้งครับผมซื้อมานี่ ปีหนึ่งก็ก็หลายพันก้อนอยู่ครับผมซื้อมานะครับ
ครับ
คือคือ เวลากินนี่มันบ่ได้ขาดช่วงนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็มีของหญ้าสดนะครับเพราะเด็กน้อยไปตัดทุกมื้อจังซี่ไหมครับ
ครับ
คือมีหญ้าสดของเพงโกลาสดนะครับณเวลานี้ก็นำเข้าหญ้าในมาปลูกได้ประมาณห้าเดือนแล้วตัดได้แล้วจังซี่ไหมครับหญ้าในเนาะครับเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือแพง อ่าหญ้าขน นะครับหญ้าขน มีสามหญ้าเลยครับที่เป็นโตเช็ดหญ้าสดมาให้มันกินนะครับ
ครับ
ช่วงยามเว้นไหมครับ
ครับ
ประมาณบ่ายนะครับไม่ให้กิน แล้วอีกส่วนยามมื้อแลงนี่เขาก็เสริมในส่วนของ พวกโปรตีนนะครับ
ครับ
ในส่วนพวกกากถั่วเหลืองสิไหมครับ
ครับ
พวกกากถั่วเหลือง แล้วก็หญ้าแพงโกลาบ่ให้ขาดห้าง
ครับ
นะครับให้เขากินได้ทั้งคืนนี่สิไหมครับ
ครับ
ให้เขากินได้ทั้งคืนนะครับ เพราะผม ให้เขาแบบอิสระในการกินเขา
ครับ
คือสมมุติว่าแรงนี่ไหมครับแรงนี่เขาเตรียมเตรียมพวกหญ้าหญ้าใส่ห้างให้กินแล้วนี่
ครับ
สมมติว่า แรงนี่มันกินมันบ่ครับ
ครับ
ฮอดยามมื้อเช้า ส่วนมื้อเช้า มันเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เพิ่มจำนวนขึ้นจักหน่อยอีกจักหน่อยแม่นบ่ครับ
คือเขาต้องไปกินตลอดเมื่อมือเมื่อมือขึ้น
แม่นครับทั้งเบิดขึ้นเลยครับคันเขามีโอกาสได้กินให้กินตลอดนะครับบางคนเนี่ยก็คือเวลาเขาเลี้ยงเนี่ย เขาเจ้าบ่ได้ให้ยามคืนจังซี่ไหมครับ
ครับ
พอพอบ่ให้ยามคืนปุ๊บเนี่ย เวลา เวลามันหิวมันบ่ได้กินไหมครับมันก็จ่อยเนาะบอกถึงเนาะ
ครับ
เออได้จ่อยบางคนก็ว่าอุ้ยสงสัยเขาเจ้ากอกเขาท่าน แม่นบ่ครับบางที
ครับ
มาเห็นกล้วยอ้วนนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้เว้าได้เต็มปากครับบ่เคยกอก
ครับ
นะครับท่าได้เลยครับ
ครับ
คือ คือยังเฮาหิวเนี่ยครับ เฮาก็ยังไปกินข้าวในตู้ได้นะครับเนาะ
ครับ
แม่นบ่ครับแต่ว่ากล้วยหิวมันมันบอกบ่ได้ดิครับ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาต้องเสริมให้มันอยู่ในห้างห้างหยางสิไหมครับ
ครับ
ชื่อเสริมให้เต็มไว้ จำนวนที่เพียงพอ
ครับ
ในการกินของฮอดมื้อเช้าจังซี่ไหมครับ
ครับ
ฮอดมื้อเช้า พอมื้อเช้าปุ๊บเฮาปล่อยออกเลี้ยงปุ๊บ ช่วงบ่าย เอากล้วยเข้าคอกปุ๊บเนี่ยของผมมันสิมีหลายชุดนะครับเนาะ
ครับ
ชุดเขายังมื้อแลงก็มีนะครับ
ครับ
เขายังมื้อแลงก็มีช่วงเขาช่วงบ่ายก็มีจังซี่ไหมครับ
ครับ
พวกช่วง ช่วงบ่ายเขาเก็บเก็บช่วงบ่ายปุ๊บ บัดนี้เขาก็สิเสิร์ฟเลยเด้ครับบัดนี้
ครับ
เสิร์ฟหญ้าช่วงบ่าย ปริมาณปริมาณเหมาะสม
ครับ
นะครับให้เขากินช่วงบ่ายไปก่อน
ครับ
พอจะมื้อแลงประมาณห้าโมงถึงหกโมงแลงเขาก็เติมอีกนี่สิไหมครับเติม ไปถึงฮอดมื้อเช้านะครับ คือคือวิธีการก็มีประมาณนี้แหละครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำ ต้องทำความสะอาดทุกมื้อ
ครับ
ต้องล้างล้างถิ่มปล่อยถิ่มนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเนาะเขาปล่อยถิ่มเขาก็เติมน้ำสีสะอาดให้เขากิน
ครับ
เปลี่ยนทุกมื้อนะครับเนาะ
ครับ
เออประมาณนี้ครับคือวิธีการเลี้ยงประมาณนี้
ขอบคุณครับสำหรับเคล็ดลับที่นี่นะครับหลังจากนั้นเขาเบิ่งตัวควายครับท่านนายกครับที่นี่ควายตัวนี้มีมีจุดเด่นอย่างไรครับที่ท่านนายกเลือกซื้อเขามาที่อยากได้เลย
ครับ จริงๆเนี่ยคือตอนหน่อยนะครับเนาะ ตอนหน่อยควายตัวนี้ เขาสีเขาดี
อ๋อ
สีได้พอเก้าเจริญ
ครับ
สีออกดอกเหล้าสีออกทอง
ครับ
นะครับ แล้วลำโตเขาสีเงาไหมครับ
ครับ
ตัวนี้สูงเงาเป็นพิเศษนะครับนี่
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมวัดอาทิตย์ที่แล้วร้อยหกสิบห้าครับ
ปาดร้อยหกสิบห้า
แขวคู่หนึ่งครับ
เขียวคู่หนึ่งประมาณสามปีกว่าสี่ปี
แขวคู่หนึ่ง ครับครับสามปีสามปีน้อยๆครับ
สามปีน้อยครับ
พอเขาเกิดวันที่เก้ากันยาไหมครับ
วันที่เก้ากันยาโอ้เพิ่งได้สามปีตัวนี้
เก้ากันยาครับ นี่ครับ
สามปีก็กว่าพี่น้องครับ
ก็ก็มีแต่คนบอกว่าให้ไปประกวดไปสนามอยู่ครับ แต่ว่าผมก็บ่ทันมีเวลาไปนะครับ
แสดงว่าผมบอกเลยว่าควายตัวนี้มีมีสูงกว่าเจ็ดสิบ
ก็
อัพ
มันอาจก็คงสิมีมั้งครับ แต่ว่าเฮาก็คือว่าเนาะเฮาก็เลี้ยงไปเฮาเป็นซี่แหละครับ
ครับ
ก็บ่ได้อิหยังหลายจังซี่แหมครับก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้บ่ได้ไปกอกไปอยู่ไปยัดจังซี่แหมครับ
ครับ โอ้แต่ผมว่าค้านเขาเขาใหญ่ครับตัวนี้ครับ
ครับ แต่ว่าฐาน
ค้านเขาเขาใหญ่
ฐานเขานี่เขาเขาสีงามคือพอไหมครับ
ครับ
วงเขาสีคือเก้าเจริญจังซี่ไหมครับ
ครับ
หน้าหน้าลูกเก่ามันสิหวานไหมครับ
ครับ
หน้าลูกเก่ามันสิหวานนะครับ คือคือสิประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมะลินี่มันมันดีอย่างคือเขาทั้งสูง สูงบ่แม่นสูงธรรมดา
ครับ
นะครับ สูงยาวพร้อม
ครับ
ลำตัวยาว
ยาวมาก
นะครับลำตัวยาวเดี๋ยวพักพอได้อายุปุ๊บนี่ก็สิกว้างออกก็เก่าเด้ครับบัดนี้
ครับ
ก็สิกว้างออกก็เก่า
อ๋อ
บางคนเขาเห็นในคลิป เขาก็สิบอกว่า เอ้าครับมันเป็นเรื่องจังซี่นี่ผมบอกตรงๆเนาะเออบอกให้ฟังตรงๆบางคนอ่ะว่ามันเป็นเรื่องจังซี่ มันสิมีปัญหาบ่อันนี้บ่มีปัญหาดอกครับ มันบ่ได้เอาส่วนนี้ออกลูก
ครับ
นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือคันจังซี่ปุ๊บนี่เดี๋ยวเวลาเขามีท้องมันบ่ครับ มันก็สิมันก็สิพวกนี้มันสิยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป
ครับ
สิฮัดสิฮัดตรงท้องใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเขาก็เขาก็มึงสินะครับเนี่ยเวลาเวลาเขาได้ลูกไหมครับ
ครับ
ท้องเขาสิกว้างออกกว้างออกกว้างออกพวกนี้มันก็สิหาย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ อันนี้คือเขาบอกจากประสบการณ์นี่ครับ
ครับ
จากประสบการณ์ที่ผมเคยเคยมี
ครับ
แล้วก็ตรงนี้บางคนอ่ะอ่า มันมีนะครับจังของพวกตระกูลดาวเหนือพวกเพชรอุดรเนี่ยมันก็สิมีสะดือนะครับเนาะ
แมนครับ
สะดือ
มันต้องจุน
เออมันต้องจุนจุนมั่ง แบบแบบเลยจุน
ครับ
<laughs> แบบเลยจุนก็หมายว่ามันใหญ่มันมันบอกบอกจังซี่นะครับ
ครับ
บางคนก็ตกใจบอกว่าต้องผ่าบ่ครับต้องจังซี่บ่คือตรงนี้บ่จำเป็นต้องผ่าครับ
ครับ
ตัวเมียนะครับบอกถึงตัวเมียนะ
ครับ
บอกถึงตัวเมียอ่าพอเขามีความเจริญเติบโตจังปีสองปี แล้วเขายิงท้องครับ พวกนี้มันสิหัดมันสิหัดขึ้นไปเบิดเลยครับ
อ๋อ
บ่ต้องไปผ่ามันเสียคุ้ยนะครับ
ครับ
ผมมีผมเคยมีตัวหนึ่งครับ ตัวผู้ผมไปผ่าก็โดยความหวังดีของพรรคพวกอะครับก็ธรรมดาเนาะเขาจะอยากให้ไปผ่าเขาก็เออเอาผ่าก็ผ่าพ่อบัดนี้ผ่าแล้วเสียไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ตายฟรีเลย
ครับ
จังซั่นแหละครับ มันที่เสียนะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละครับ แต่ว่าเฮาก็
อืม
เฮาเฮาบอกตามประสบการณ์ตรงนี้นะครับคือคือตัวเมียนี่หายทุกตัวครับบ่ต้องห่วงนะครับ
ครับ ครับ
ตัวเมียหายทุกตัวนะครับ ก็ตัวนี้คันมีโอกาสก็สิไปงานกระบือแห่งชาติครับ
ครับ
สกลนครนะครับ ตัวนี้นะครับ
ได้เห็นตัวจริงแน่นอนนะครับเนาะ
อ่าได้เห็นตัวจริงแน่นอนครับผมนะครับ บางคนว่าห้วยคือเก่งแต่ในในฟาร์มแท้ข้างนอกคือบ่เก่งแท้
ครับ <chuckles>
ต้องมาเบิ่งเอาครับ
ครับ
เนาะเออบางบางเที่ยเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิประกวดตลอดไหมครับ
ครับ
เนาะของบ่แม่นว่าอ่าสิประกวดตลอด บางเที่ยเฮาก็ซื้อมาด้วยความอ่าเป็นของเฮาแหน่แล้วอีกส่วนหนึ่งเอาไว้เชยชมเฮาแหน่จังซี่ไหมครับ
ครับ
คือของดีบางเที่ยเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปประกวดแข่งแข่งไผไหมครับเนาะ
ครับ
เออเฮาเลี้ยงแบบเชยชมเฮาจังซี่มันก็มีความสุขจังซี่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
ที่นี่ผมถามนะครับ เพื่อมือใหม่กำลังเบิ่งอยู่ควายนี่สามารถให้ลูกได้จักโตครับ
ของผม
แบบสูงสุดเลยครับ
ของผมนะครับ ของผมอยู่ข้างนอกอะโตอยู่ข้างนอกประมาณสิบเก้ายี่สิบตัวครับ
สิบเก้ายี่สิบตัว
แม่นครับ
แห่งแห่งลูกหลายแห่งลูกโตไปแห่งใหญ่คักไปหนาครับ
อ่าจริงๆนะครับ พวกนี้ถามว่าลูกหลายแห่งใหญ่ไปหนาบ่มันก็บ่แม่นเดะครับเพราะช่วงดรอปมันอีหลีนี่ บางตัวนี่ให้ลูกจนเกือบสิตายเดะครับ
ครับ
พอเป็นอย่างที่ผมต้องบอกจั่งซี้คือบ่ได้ใหญ่ทุกตัวคือคือมันก็สิมีช่วงมัน ช่วงการขึ้นวัยชราเขา
ครับ
เขาเลี้ยงลูกบ่ได้ไหมครับ
อ๋อ ครับ
เขาเลี้ยงลูกบ่ได้ที่ที่ผมว่าบ่มันว่าใหญ่ทุกตัวเดะครับ
ครับ
คือหมายว่าบางแม่พันธุ์เนี่ยแขวมันเริ่มสึกแล้ว
ครับ
เริ่มสึกแล้วปุ๊บเนี่ย คือคือมันห่างครับ แขวมันสึกอะ
ครับ
มันเป็นซี่เป็นซี่เหลือนิดเดียวเนี่ยคันมันท้องมันออกลูกมา ลูกมันดูดนมแม่นบ่ครับ
ครับ
พอลูกดูดนมปุ๊บเฮาดูแลบ่ดีปุ๊บกินหญ้ากินบ่เป็นเดะครับบัดนี้
ครับ
กินหญ้าติดแขวครับนี่
ครับ
เฮาต้องซื้อห้ำซื้ออาหารให้กินเฮา
ครับ
แบบที่อ่อนๆบ่ต้องเคี้ยวไหมครับนั่นแหละครับคือคือเป็นจั่งซั้น
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าโอ้ยให้เขานั่นเลยจั่งซี้บ่บ่แม่นเดะครับ
ครับ
คือคันเขากินบ่ได้มันก็ไปบำรุงในส่วนตัวเขาบ่ได้บ่ครับ มันก็รีดนมออกมาบ่ได้จั่งซี้แหมครับ
ครับ
ลูกก็บ่สมบูรณ์จั่งซี้แหมครับ
อ๋อครับ
ถามว่าให้ลูกจนตายบ่ให้ลูกจนตายคือกันครับควายก็ได้
ควายให้ลูกจนตาย
นะครับ แม่นครับผมนั่นแหละครับ
ครับ อันนี้คืออันจากประสบการณ์ตรงทางท่านนายกเลยนะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับของผมมีครับบ่แม่นว่าบ่มี
ครับ
แต่ว่าคือแต่ว่าอยู่นี่ผมก็บ่ได้เลี้ยงให้เขาถึงขนาดนั้นไหมครับ
ครับ
พอพอถึงระยะหนึ่งปุ๊บผมก็เลิกหยุดทับเขาจั่งซี้แหมครับ
ครับ
คือคือรู้ว่ามันโรยแล้วมันบ่ไหวแล้วจั่งซี้แหมครับ
อ๋อ ครับ ครับ
เราหยุดเลย
อ๋อ
บางคนก็ถามว่าเอ้าคือบ่ขายออกเลยมันก็มีความผูกพันไหมครับ
ครับ
ผมผมก็มีความผูกพันของผมอยู่
ครับ
ผมก็บ่ได้ขายบ่ได้ไป บางคนโอ๊ยเอาเป็นภาระเจ้าของซื่อบ่ขายไป
ครับ
คันขายไปเป็นภาระคนอื่นเดะครับบัดนี้
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นภาระคนอื่นอีกเอ้า เดี๋ยวคนอื่นเขาไปเลี้ยงบ่มีลูกเขาเจ้าก็เสียใจบ่ครับยิ่งเขาเจ้ามันมีทุนหน่อยก็มีปัญหา
ครับ
บางคนเนาะมาเมืองคุ้ยผม ผมบอกว่าตัวนี้เป็นหมันเด้อผมก็บ่ขาย
ครับ
อยากได้สิตายเลยครับแต่ว่าผมขายบ่ได้
ครับ
ผมบอกแล้วครับตัวนี้เป็นหมันบ่ต้องเอาบ่ต้องซื้อ
ครับ
เออบ่ดีบ่ดีบ่ดีผมผมบอกจังซี่
ครับ
นะครับมันมันเป็นสั่นครับคือเขาต้องบอกตรงๆพอเขาเสียไปต่อยอดได้จังซี่ไหมครับ
ครับ ครับ
ว่ามันว่าโอ้ยเขาเจ้ามักเอาเลยใส่เลยใส่เลยจังซี่นะครับเวลาขายไปแล้วบ่รับผิดชอบจังซี่มันก็บ่คือดีแม่นบ่ครับมันบ่ดีมันบ่ดีกับเฮาจังซี่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับ มันก็เป็นมันก็เป็นตาบาปเฮาเนาะ
ครับ
เอาถึงนะครับเนาะ
วันนี้ท่านนายกครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเฮายังเปิดให้คนเขาเยี่ยมชมครับ
ช่วงนี้คันมานะครับกับมาได้ทุกมื้อนั่นแหละครับแต่ว่าอ่าช่วงเช้ากับเก้าโมงเก้าโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงแลงคันมาค่ำกว่านี้ปุ๊บเนี่ยพอช่วงนี้มันมืดไวไหมครับ
ครับ
มันมืดไวเนาะ
ครับ
คันคันหาโมงกลัวๆก็มืดแล้ว ยุงมันหลายไหมครับ
ครับ
คันมากกับมามาช่วงเช้านะครับเนาะประมาณจะเก้าโมงแล้วก็ไปถึงห้าโมงแลงนะครับ
ครับ
แล้วก็คันจากพ่อผมมีดีกับทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
คันจากพ่อนะโอ้ถึงเนาะ
ครับ
คันซัวคันมาวันปกติก็สิได้พอตะเกียร้าน
ครับ
นะครับคือคือคือมาได้นะครับมาศึกษาดูงาน ผมบ่ได้ห่วงนะครับ
ครับ
เอ่ออยู่นี่บ่ได้ห่วงว่าสิจังไหนนะครับบ่ได้กักนะครับบ่ได้กักวิธีการเลี้ยงนะครับ
ครับ ครับ
มาถามได้
ครับ
บ่ซื้อบ่ได้บ่มีปัญหานะครับพอพอเปิดใจคุยกันอยู่แล้วครับ
ครับ
บ่นะบ่ซื้อแล้วเครียดให้เขาเจ้าเด้ครับบ่แม่นเด้ครับเออโอ้ยมาหาเขาเจ้ายันตะคุยราคาสูงๆสิมันบ่แม่นเด้ครับ
ครับ ครับ
โตสูงก็ว่าสูงโตถูกก็ว่าถูกมันมีหลากหลายราคา
ครับ
นะครับ ตอนช่วงที่มันเหลือเด้ครับ
ครับ
เอาตอนนั้นคือว่ามีราคาสามสี่หมื่นเจ็ดแปดหมื่นกับมันเบิดเนาะครับเนาะก็บอกตามเบิดเนาะครับเนาะ
ครับ
พอมันเหลือตัวชุดละเจ็ดแปดหมื่นเหลือก็บอกให้เจ็ดแปดหมื่นแสนขึ้นสองสามแสนก็ว่ากันไปตามนั้นแหละครับตามเกียรติตามเบอร์นะครับ
ครับ
มันบ่แม่นราคาหลักล้านสองล้านสามล้านตลอดไปนะครับเนาะ
ครับ
การเขาขายเด้งสีมันก็โอ้สำบายแล้วครับบอกถึงเนาะ
ครับผม
มันบ่มีคนสิมาซื้อเขาตลอดอะครับ
ครับ
อันนี้บอกตรงๆนะครับเนาะ
ครับ
เออนะครับนะประมาณนี้ครับผม
ครับหากผู้ใดมีเบอร์โทรติดต่อครับท่านนายกครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับแปดแปดหกสองศูนย์สามสามครับผม
แปดแปดหกสองศูนย์สามสาม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
แปดแปดเจ็ดเก้าครับ
แปดแปดเจ็ดเก้านะครับ
หรือ Facebook นะครับควายงามเมืองสองแควครับ
ครับ
นั่นแหละครับ
ขอบคุณนะครับท่านนายกครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
ขอบคุณครับ